เอาหมูกรอบ จานหนึ่ง Good afternoon ครับ We are going to have old school crispy pork rice. ก็ด้านนู้นเป็น Golden Jubilee Hall นะ Golden Jubilee Hall is over there. This is Khon Kaen University area. The shop located on ซอย5 They also have ส้มตำ
พอไหมน้ำราดพอไหม
พอครับ มาแล้วครับ หน้าตาข้าวหมูกรอบครับ crispy pork with rice served with a sour sauce. นี่ครับ ธรรมดานะ ธรรมดาเท่าไหร่วะ35 บาท $1 So good. ขอบคุณครับแม่ อร่อย It's sweet with the sauce and crispy. The pork is crispy. กินกับน้ำจิ้มครับ Very good with the sauce, sour sauce. อร่อยมาก ผมว่าที่เด็ดคือเขาให้เยอะ ให้ร้ายให้ 35 บาทเลยเนี่ย คือกินจานเดียวอิ่มอ่ะ ที่เด็ดต้องสั่งหมูกรอบนะ We have to order crispy pork rice.
ป้าหมูกรอบหมดยัง ได้
นะทุกคนมาสั่งหมูกรอบหมด
เอาหมูกรอบผสมไก่อบ สองราดน้ำเยอะๆค่ะ เนี่ยมึงมาวันร้อนน้อยแล้ว มันเป็นนักบินใหม่มึงต้องทำใจ นักบินเดี๋ยวนี้หามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยแหละก็ไม่ขึ้น
Really good taste.
ก็ยังจะกลับเป็นแอร์อยู่
Crispy with the skin.
ไม่ได้หวังแต่สิ่งใดก็นึกว่าเตรียมหลอดมาพร้อมอ่ะ
Very good.
ไปกลับเท่าไหร่
มาเร็วนิดนึงนะ เดี๋ยวหมูกรอบชิมก่อน
เพราะว่าถึงหน้าร้อนแล้วมันก็น่าจะ
ครับ
35ไม่ไม่เคยมีสูงสุด50แต่แบบกะโหลกกะลาแบบเหลือเลือกแบบ ถ้าจะเอาแบบ ไม่ถ้าซื้อแบบว่า70สวยอร่อย แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีเหมือนเจ้าที่พี่ซื้อมะนาวที่บอกว่า70แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม ยังไม่ดู แต่แก่คาต้นแล้วก็ค่อยเด็ดมา พิเศษทั้งสองนะ ค่ะ
เดี๋ยวจะกินอย่างอื่นเพิ่ม สั่งข้าวรวมเลยครับคราวนี้เอาขาหมู หมูกรอบมันไก่ไก่อบ พิเศษยังละนิดยังละหน่อยด้วยแม่เด้อ ยังขายราคาเดิมอยู่เนาะแม่เนาะธรรมดา
เท่าเดิมขายให้เด็กๆเราเหมือนเดิม
เออธรรมดา 35
ขึ้นนิดหน่อย
หรือ40ละ
40ค่ะ
ธรรมดา40
ธรรมดา 40
พิเศษ 50
นี่ไง45 เอง
พิเศษ 45เออรวม3อย่าง45
มันเป็นอย่างนั้นแหละไฟ หมายถึงว่าเราจะคิดว่าไฟมันดัง
เท่าเดิมขายกันเองขึ้นนิดๆหน่อยๆใครจะขึ้นจริงๆอะ
ครับ
ให้เยอะกินจนอิ่ม
โอ้ยจุดว่า
ใช่ไหม
แปรหักคุณแล้วเนาะอิ่มหลาย
เหมือนเดิมบางครั้งลูกค้าที่เขาคุยกับ นะเขาบอกว่าแม่ขายแม่ได้อะไรเขารู้ไง
เออ
แม่ได้อะไรลูกเขาก็บอกว่าได้ทำแกก็พอแล้ว เราแซวกัน
ที่เด็ดมันอยู่ที่น้ำนี่แหละ
มันก็มีแต่ลูกค้าเราอยู่แล้วมันก็เลยเอ้ยให้กินกันไป
เออ มีลูกค้า
ได้นิดๆหน่อยๆมีค่ะมี
ใหม่เข้ามาอยู่ไหมแม่
เนี่ยพอแล้วเดี๋ยวให้น้องเข้าก่อน ไอ้ที่2-3 วันขึ้นมานี่หมดทุกวันเลยแขกเยอะ
ครับ
แต่วันนี้เงียบอยู่
เอาแม่พระเทพเสด็จ
เสด็จวันนี้
มาทำมาพระราชทานปริญญาบัตรเหรอ
ไม่นี่ไงมาเปิดตึกตรงเนี้ย
เปิด อ๋อเปิดตรงนี้เขาเรียกตึกอะไรไม่รู้พิพิธภัณฑ์มั้ง
อันนี้ให้กินกลับเนาะวันนี้เนาะ
ครับครับ
จานนี้จะกินกลับ
มันไก่ เออทุกอย่างเลยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เอาหนังไหม เอาหนังไหม
เอานิดหน่อยครับ
อันนี้รวมมิตร
ครับข้าวรวมมิตร ขอบคุณครับแม่
ค่ะ
พรบาย
สุดยอด
<laughs>
สุดยอดในความหอนเลย
นี่จะมาชิมให้ดูนะว่า ร้านนี้มีอะไรบ้าง ร้านนี้มีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวไก่อบ Chicken rice roast chicken pork stew pork crispy pork. This is I recommend it. มันไก่ก่อน First I wanna try chicken rice. อร่อย How about roast chicken? The skin very crispy, very good. And the last one is pork stew. อร่อยมาก So far so good. This one I recommend it. ข้าวหมูกรอบ Very very good. ถ้าเกิดข้าวเริ่มจะหมดนะ ก็ เอาข้าวเดิม มาใส่ได้ เต็มเหมือนเดิม อร่อยมากครับ ราคาแค่ 40 บาทเอง only $1 Very good food. อร่อยมากๆ ขอบคุณครับที่ติดตาม ก็ จะลาไปครับ เดี๋ยวผมจะจัดการไอ้นี่ให้หมด Thanks for watching. Very good food at Khon Kaen.